ก็อยากจะตามอยู่
เออ
ก็อยากกำลังแบบว่ากำลังจะตามคุณดิวไป เออดูเลิกษ์ดูยามแล้วกำลัง้จะวางไข่เร็วๆนี้ค่ะคุณพี่
เออ โอ โอ้
วางไข่
วางไข่
วางไข่เร็วๆนี้ ฝากอะเรียบร้อยแล้วเออก็คือเหลือแค่แบบว่า
เออ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการเช็คแล้วแหละว่าที่เราผสมไข่ไปเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ไง
อ๋ออันนี้ใช้วิธีไม่ได้ธรรมชาติหรอ
ยังไงทำ ทำไม
ไม่ธรรมชาติธรรมชาติได้ไงหน้าก็ไม่ธรรมชาติ
โอ้ ย
เอาคุณพี่
ทำไม
แม่
ไม่ต้องธรรมชาติ
มันมันเผื่อมัน
ใจเย็น
เลย
มันไม่มีหวังเหรอธรรมชาติ
จะไอ้นี่ไง
แม่ไม่เอาลุ้นหน่อยเหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องลุ้นก็คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวบอกรับรองอาจอาจจะมีเซอร์ไพรส์
อยากได้
เออ
อยากได้แบบ
ก็ได้
plan plan มันเออ plan
ไวๆอย่างเงี้ยหรอ
เออ
มันเมื่อไหร่เร็วๆนี้ไหมเดือนนี้หรือ
เร็วๆนี้ขอไปเที่ยวอีก
เออ
ขอไปเที่ยวอีกสักหนึ่งทริป
เออ
อ่า
อ่ะสองทริปก่อนสองทริปก่อน
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าเพราะว่าหลังจากที่สมมติเรามีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะ มันไม่สามารถแบบเดินเหินหรือไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยมันเป็นช่วง
อ๋อ
มันต้องฉีดเข้ามา
ที่แบบ
อืม
คือคุณหมอเขาก็กังวลว่าเผื่อมันมีอะไรฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาโรงพยาบาลได้ง่ายกว่าอะไรแบบเนี้ย
ในปีนี้เนาะ
ไม่ทัน
เอ่อ
ทัน
ปีหน้าต้นปีหน้านะคะ
เอ่อใส่ประมาณแบบปลายปีเอ
อ๋
แสดงว่าสอง
อเพราะฉะนั้นก็จะเที่ยว
อ
แสดงว่าสองทริปนี้คือเดี๋ยวม้วนเดียวจบเลยเหรอสองทริปที่
ก่อน
ม้วนเดียวจบ
จะ
ใช่ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้แล้วค่ะ
หมดเดี๋ยว
จะไปเกาหลีพาครอบครัวของทั้งสองบ้านเนี่ยไปเที่ยวกัน
ค่ะ
สิบแปด คนเลย
เอา
เออ
อันนี้คือทริปใหญ่จัดให้แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก่อนครอบครัวที่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่อืม
ส่วนอีกทริปหนึ่งก็อาจจะไปแบบแก๊งเพื่อนแก๊งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบสวีทกัน
อ่า
เ
เออ
เออ
พราะว่าเอาตั้งแต่แบบว่าโควิดมาเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบว่าได้ไปเที่ยวแบบสวีทสวีทกันเลย
แต่ถ้าเกิดมันปุ๊บปั๊บธรรมชาติได้มาทำไงครับพี่จัด
อืม
ไม่หรอกไม่หรอก
อ๋อ
จัดสักทริปหนึ่งอะไร
เขาวางแผน
ไม่หรอก
อย่างเงี้ย
แสดงว่าวางแผนมาดีแล้ว
วางแผนอย่างดีคือทุก
อ๋อ
จัดสรรวันเวลาดีใช่ไหมแม่
อย่าง ถูกต้องคือเราแบบว่าพยายามแบบจัดเรียงแบบทุกอย่างแล้ว แล้วเรารู้แล้วว่า ปีหน้าพอสมมติว่าท้องเสร็จสามเดือนเสร็จปุ๊บมีทริปเที่ยวแล้วนะ
อืม
อ่า
คือเราจะต้องเรารู้เราจะต้องวางแผนแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเห็นมีแต่คนบอกว่าแบบ
เออ
ลูกออกมาก็เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยพยายามแบบจัดทำให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวมากที่สุด
สรุปสรุปท้องนี้เอาชัวร์หรือเอาเอาเฮงเอาปังสำหรับลูกเนี่ย
สำหรับลูกเนี่ยก็ดูฤกษ์หมดแล้ว
อืม
ก็ใครก็ไม่รู้ก็มาบอกว่าแบบว่าคลอดปีหน้าช่วงดูนู่นดูนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเธอ
มันจะปัง
เออเออเออ
เคยอ่านใช่ไหม
เออ
ฉันก็แบบอุ้ยไล่อ่านเดี๋ยวเลยอุ้ยตรงไหนเราต้องเริ่มวางไข่เมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือศึกษาก็คือเอาหนาเพื่อความมั่นใจจริงๆมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นแหละอะไร
โอ้โห อ่
อันนี้เลือกเพศด้
อย่างเงี้ย
า
วยไหมครับพี่แอร์
เออ
โอ๊ยไม่ยังไม่อยากพูดเลยอ่ะ
เออ
มันต้องจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
เออ มันก็จะไม่เดี๋ยวยังไม่บอกได้ไหมเอ
เออ
อเผื่อว่าแบบแบบมันมีอุบิเหตุใดๆไม่ได้แปลว่าใส่ไปแล้วมันจะอยู่อะไรอย่างงี้ถูก
เออ เออชายหรือหญิงดี
เออ
ไหม
คะ
ใช่ ก็อยากได้ทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋
อ่าแสดงว่า
เออชายหรือ
เอา
อ
แฟร์
ชาย
แฝดไปเลย
ชายหญิงก็ได้แต่ว่า เอ
เออ
อ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องสองเพศอยู่แล้ว เอ
โอเครอรอ
อ